สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ หลังจากช่วงเวลาแห่งมาทาดอร์และสู้วัวกระทิงที่บาดเจ็บไปหลายคนกับวัวกระทิงที่โหดร้ายเพราะว่าเขามันคมเหลือเกิน เขาจึงคิดไอเดียใหม่ได้แล้วเราก็ แล้วก็ชายเสื้อสีเหลืองก็กระโดดเกาะจับวัวกระทิงตัวแดงตัวนี้ไว้ แล้วก็มีชายเสื้อเขียวพูดว่างั้นเราก็ตัดเขาทิ้งซะ มันจะได้ไม่แทงคน แล้วมันก็น่าจะ work แล้วพวกเขาก็เริ่มลงมือทำกับการตัดเขาวัวกระทิงทิ้งซะ มันจะกลายเป็นมาทาดอร์แบบใหม่ แบบปลอดภัยขึ้นหรือเปล่านะ แล้ววัวกระทิงแดงตัวนี้ก็เสียเขาของมันไป เออ อย่างน่าเศร้าเลย แล้ววัวกระทิงก็ได้ขึ้นสังเวียนพร้อมกับมันไม่มีเขา มันจะเรียกมาทาดอร์ได้ไหมเนี่ย มันต้องเรียกได้สิ เพราะว่าสู้กับวัวกระทิงนี่ ไม่ได้บอกว่าสู้กับเขาวัวกระทิง <laughs> แล้ววัวกระทิงตัวนี้ก็หัวหม่ง ใช่ ถึงแม้วัวกระทิงนี้จะไม่มีเขาแล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่ดี แล้วมันก็ขวิดนักสู้วัวกระทิงคนนี้ปลิวเลย